สวัสดีค่ะ มาพบกับ Koko Channel Make Up Before Work อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าโดยใช้ Inspiration จากน้องน้ำตาล Miss Thailand Universe ของเรานี่เองนะคะ ค่ะ เริ่มต้นจากลง Primer ก่อนนะคะ อันนี้ใช้ของ Burberry นะคะ ซึ่ง Primer Burberry เนี่ยค่ะ จะทำให้หน้าดูเงา แล้วก็แต่งหน้าติดง่ายขึ้น อ่ะ ต่อมาตามด้วย N A R S Sheer Glow นะคะ สีปัญจาบค่ะ เอาสีที่คล้ายกับผิวเรามากที่สุดนะคะ โชคดีที่ว่าผิวค่อนข้างคล้ำอยู่แล้วก็แต่งหน้าเป็นน้องน้ำตาลไม่น่ายากเท่าไหร่ค่ะ เอ่อ ซึ่งจะบอกก่อนเนาะว่าเราแต่งหน้าครั้งนี้เรา inspiration มาจากน้องน้ำตาลนะคะ เราอาจจะไม่ได้แบบเหมือนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเนี่ยจะต้องไปทำงานกันต่อนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่า เอ๊ะ นี่เรามาทำงานหรือว่าเรามาประกวดนางงามกันแน่ เออ อ่ะ ตอนนี้ลงทั่วใบหน้าแล้วนะคะ ให้เนียนๆเลย ต่อมาตามด้วยนี่ค่ะ ใช้ลิปสติกสีแดงค่ะ อันนี้ใช้ของ Maybelline นะคะ ลงเป็น corrector ใต้ตาก่อน เพราะว่าใต้ตาเรามันเขียวเนาะ เราเลยต้องใช้สีแดงกลบนะคะ เพื่อให้มันสว่างขึ้น แล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์เลยค่ะ อันนี้ตัวเดิมเลยใช้ของ Maybelline Age Refying นะคะ นี่กลบเข้าไปเห็นไหม มันก็จะลบสีแดงออก สีแดงกลบ สีเขียว มันก็จะขาวขึ้นว่างั้นเถอะ อ่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึง อ่ะ เช็คหน่อย โอเคยัง คราวนี้เราก็ใช้ เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็น shading ตรงไหนที่เราอยากให้มันยุบลงไปเนาะ เราก็ใช้สีดำแค่นั้นเอง นี่ไง เราอยากให้ตรงข้างจมูกเรามันยุบลงไป เพื่อให้จมูกเราดูโด่งขึ้น เราก็ละเลงเลยค่ะ ให้ดูมีสันขึ้นมา น้องน้ำตาลนี่เขา อืม จมูกชัดนะคะ กรามชัดมากเลย ขอบผมไรผมยังชัดเลยอะ อ่ะ อันนี้ลงใต้โหนกนะคะ ลงใต้โหนกแก้ม โหนกแก้มเราจะได้ดูแบบเด้งขึ้นมา อ่ะ อันนี้เฉดกรามนิดนึงให้มันแบบดูชัดขึ้นมาหน่อย เออ อ่ะ ใช้นิ้วละเลงเลยค่ะ ใช้แบบครีมก่อนเพื่อวาดกรอบหน้าให้มันชัดนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็มาเก็บใต้ตารอบดวงตาทั้งหลาย ใช้นิ้วนั่นแหละค่ะ ค่อยๆแตะ ต่อมาก็ใช้แป้งนะคะ ศรีจันทร์ Translucent ค่ะ ในการตบเบาๆ ให้ทั่วใบหน้านะคะ ใช้วิธีตบกดลงไปนะคะ อย่าใช้วิธีการลากเนาะ เพราะว่าถ้าลากไอ้ที่เรา เอ่อ ทาเอาไว้มันก็อาจจะแบบเคลื่อนที่ได้อย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อมาเขียนคิ้วกันค่ะ ใช้ เอ่อ Artist Professional นะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่หัวตัดค่ะ เขียนด้านล่างของคิ้วก่อน ให้มันเป็น เอ่อ รอยโค้ง ให้เป็นเน้นรูปของคิ้วชัดเจนนะคะ นี่น้องตาก็คิ้วโก่งตามสาวหญิงไทยสาวไทยเลย เขียนด้านบนด้วยค่ะ นี่ให้คิ้วชัดขึ้นมาวาดเป็นกรอบคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ถมแถวหางคิ้วค่ะ ให้คม แล้วก็ใช้แปรงฟูๆนะคะ จิ้มสีอ่อนค่ะ แล้วก็จิ้ม เอ่อ ป้ายจากตรงกลางนะคะ แล้วก็ไล่มาทางหัวคิ้วให้หัวคิ้วอ่อน หางคิ้วเข้มนะคะ นี่ทำเหมือนกันเลย สองข้างเลย เสร็จแล้วตามด้วยนี่ค่ะ มาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ใช้ของ L'Oreal ค่ะ ไม่ได้ใช้สีอ่อนแต่ประการใดนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้ม เพื่อจะทรงคิ้วให้เห็นคิ้วชัดๆ สวยๆ คมๆ ปังๆ ไปเลย นี่เรียงเป็นระเบียบ สวยงาม โอเค ต่อมานะคะ ใช้ Naked Palette หนึ่งนะคะ จิ้มสีอ่อนสุดค่ะ ระบายตรงท้องคิ้วไปเลย เพื่อให้เห็นว่า โอ้ คิ้วช่างโก่งอะไรเช่นนี้นะคะ ด้านบนนิดนึงค่ะ เก็บรายละเอียด ต่อมานะคะ เปลือกตาแล้วค่ะ ใช้สีทองนะคะ ของ Naked Palette หนึ่งค่ะ นี่ลงไปทั่วเปลือกตาก่อน อย่างนี้เลย ทั้งตาบนและก็ขอบตาล่างด้วยนะคะ ให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ วันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้เข้มมากแบบน้องน้ำตาลเนาะ ต่อมาใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะใน Naked Palette หนึ่งค่ะ ในการคัดเบ้าขึ้นมาเลย นี่ อย่างนี้เลย จริงๆไม่จำเป็นจะต้องใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือบอกไว้ไม่ได้ระบุ ไม่ได้ระบุสีหรือยี่ห้อชัดเจนนะ เอ๊ะ ก็ระบุนะว่า Naked Palette เนาะ แต่ว่าคนอื่นใช้อันอื่นก็ได้ค่ะ แต่สีคล้ายๆอย่างที่เราเลือกให้ดู แล้วก็ใช้แป้งเปล่านะคะ ในการเบลนด์ก่อนค่ะ ให้ฟุ้ง เบลนด์ให้ฟุ้งทั้งสองข้างเลย นี่ สวยงาม ต่อมา ก็ยังเบลนด์ต่ออีกค่ะ เบลนด์ต่อด้วยการใช้สีอ่อน สีที่คล้ายๆผิวเรานะคะ ในการ เอ่อ เกลี่ยให้ทั่ว ต่อมาใช้แปรงหัวเล็กหน่อยค่ะ หัวเหมือนปลายดินสอนะคะ จิ้มสีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการคัดเบ้าให้ชัดขึ้นไปอีกค่ะ ขอแบบชัดๆเลย ตรงขอบตาล่างด้วยนะคะ เข้ามาสักประมาณเศษสองส่วนสามของดวงตาเรานะคะ ให้เห็นชัดเจน อุ้ยต่อมาใช้สีดำเลยค่ะ สีดำ นี่ค่ะ ในการคัดเบ้าให้ลึก คือถ้ายิ่งเราใช้สีเข้มในการคัดเบ้าตา เราก็จะยิ่งลึกแล้วก็ชัดมากขึ้นนะคะ นี่ขอบตาล่างด้วย คือใช้สีน้ำตาลออก อ่า สีน้ำตาลในการเหมือนเป็นพื้นมันก่อน แล้วก็พอเวลาเราใช้สีดำเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะช่วยให้มันมีมิติลี้ลับ ไม่ใช่ มันมีมิติลงไปอีกอะค่ะ ทำให้ตาเราจะดูลึกขึ้น แล้วก็มีสองชั้นอย่างชัดเจนแบบสาวไทยแท้ๆนะคะ ต่อมาค่ะ ใช้อายไลเนอร์นะคะ อันนี้ใช้ของเป็นดินสอนะคะ ของ Intuit ค่ะ เขียนเปลือกตาก่อน อ๋อ เขียนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย เขียนขอบตาค่ะ ให้ชิดขอบตาให้มากที่สุดเนาะ ให้มันเป็นเส้น เป็นลาย ให้เห็นชัดเจน แล้วก็เข้าไป เขาเรียกว่าอะไร ให้มันเข้าไปปิดตามร่องขนตาด้วย นี่ ค่อยๆทำลงไป แนวขนตาล่างด้วยนะคะ แนวขนตาล่างด้วย ต้องชัดมาก โห จริงๆนี่ถ้าแบบเหมือนน้องน้ำตาลเป๊ะนี่คือแบบสีดำแบบตั้งแต่หัวตาเลย แต่คือ แต่คือก็อาจจะโดนแซวในที่ทำงานได้ แค่นี้ก็สวยทะลุจอออกมาแล้วนะคะ ทำสองข้างเลยนะคะ นี่ เฮ้ย คือดูดีขึ้นมาเลย เสร็จยังเอ่ย อ่า เช็คหน่อย เช็คหน่อย ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงนะคะ อาจจะต้องมาทำงานเช้าขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้เสร็จทันเวลางานนะคะ ไม่งั้นจะโดนเจ้านายตำหนิเอาได้นะคะ ต่อมาใช้อายไลเนอร์น้ำค่ะ วาดตามเส้นที่เราได้ระบายไว้เลย คือถ้าเราใช้อายไลเนอร์น้ำเลยถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่ว่าเราจะบังคับมือยากมากเลยค่ะ มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ การที่เราใช้อายไลเนอร์แบบดินสอในการวาดไกด์ก่อน มันจะทำให้เราเขียนอายไลเนอร์น้ำง่ายขึ้น คมขึ้น เล็กลง แล้วก็แบบสวยตามรูปตามันได้ตามสิ่งที่เราแบบต้องการเลย ต่อมาค่ะ เรามาปัดแก้มก่อนเนาะ อันนี้ใช้นาสี Touch Mahal นะคะ สีอมส้มๆ ปัดตรงโหนกแก้มค่ะ เหนือรอยที่เรา shading เอาไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา shading ซ้ำอีกทีหนึ่งนั่นแหละให้เห็นชัดๆ นี่ โอ้ย สาวผิวคล้ำแล้วแบบทาสีน้ำตาลคือแบบน้องน้ำตาลคือสวยมาก ต่อมาค่ะ shading ค่ะ อันเมื่อกี้ใช้ของ เอ็ม ที ไอ นะคะ ในการเฉดใต้โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงกรามด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือเหม่งเราค่ะ เหม่งเราจะต้องสวยงาม นี่ดั้งด้วยค่ะ ไล่มาจากหัวคิ้วเลยนะคะ ให้มันต่อกัน จริงๆหน้าเราจะแต่งให้ดูสวยไม่สวย เนี่ยมันคือการแรงเงาหน้าค่ะ ต่อมาค่ะ ก็ใช้ เอ็ม ที ไอ เหมือนกันนะคะ เป็นสี เอ่อ เป็นไฮไลท์อะค่ะ จำชื่อสีไม่ได้แล้วจริงๆ สีออกทองๆนิดนึง แล้วก็ใช้แปรงไม้กวาดนะคะ ในการ เอ่อ ไฮไลท์ค่ะ อยู่ตรงเหนือโหนกแก้มเห็นไหมเอ่ย หน้าก็จะเป็นเงาๆ แสงตกกระทบแบบดูแพงขึ้นมาทีเดียว ดั้ง คาง หน้าผาก อย่างนี้ เอาให้สิ่งไหนอยากให้นูน เราต้องไฮไลท์ค่ะ ต่อมาลิปสติกนะคะ อันนี้ใช้ของ Wet and Wild ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ลองเลือกดู เอาอันนี้คือแบบที่มีนี่คือคล้ายของน้องน้ำตาลสุดละ ที่น้ำตาลพอจะแบบรอดเนาะ นี่เลย ลองดู ลองใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบสีอมน้ำตาลหน่อย ก็คือโอเคแล้วนะคะ แต่ขนตาปัดขนตา นี่เรียบร้อย สวยงาม ลองดูนะคะ ลองแต่งตามกันดูก็ได้นะคะ อันนี้ inspiration มาจากน้องน้ำตาลเลย แต่ว่าเราก็ต้องทำให้แบบเนาะ สามารถมาทำงานได้ไม่มีใครแซว เฮ้ๆๆ งั้นลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ